ทำคลิปก็ทำให้ดู ยังไม่ช่วยกดไลค์กันอีก subscribe ก็น้อยเพิ่ง 3,000 กว่าเอง จะมีใครใจดีมาช่วยไหมนะ ยังไงก็ถ้าใครได้ยินก็ช่วยเหลือกันหน่อยแล้วกันนะ กล่าวสวัสดีครับ ผมโปรภูมิแล้วก็ My Swing Golf Center ครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับ เรื่องที่หลายๆคนก็รู้ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ นั่นคือเรื่อง low point นะครับ low point มีความสำคัญต่อสวิงเราอย่างไร แล้วก็มันสามารถแต่งช็อตได้อีกมากมายนะครับ การที่เราตี low point ได้ไม่ถูกผิดพลาด ผิดตำแหน่ง มันส่งผลเสียนะครับ low point คืออะไร low point ก็คือ จุดต่ำสุดของไม้กอล์ฟ ที่ เดินทางลงไปบนพื้นนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่ายๆแบบนี้แล้วกัน เหล็กสั้นพวกเวจอะไรพวกเนี้ย จุดต่ำสุดของไม้กอล์ฟควรจะอยู่หน้าลูก นั่นหมายความว่า เรากำลังตี เป็นมุมกดนะครับ ผมจะใช้แทนคำว่า low point เป็น จุดต่ำสุดเลยแล้วกันนะครับ จุดต่ำสุดของเวจควรจะอยู่หน้าลูก เพราะว่าเราต้องการตีเป็นมุมกด ถูกไหมครับ ถ้า จุดต่ำสุดอยู่หลังลูกกอล์ฟเวลาเราตีเวจ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหน้าไม้ จะไม่มีการ ดีลอบ lean forward ของก้านครับทำให้ลูกเวลาตีเนี่ยออกจะแบบโดนบางๆ แล้วก็ หน้าไม้จะหงายๆทำให้ ได้ระยะ ไม่ดีเท่าที่ควร ออกแรงเท่ากันแต่ระยะไปต่างกัน เพราะฉะนั้น เอา basic ที่ถูกต้อง สำหรับเวจก่อนก็คือ ลูกกอล์ฟอะเราเอาไว้ขวาอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องการให้จุดต่ำสุดของไม้กอล์ฟเนี่ย มันอยู่หน้าลูก แล้วเวลาตี มันจะค่อนข้างแน่นมากนะครับ จุดต่ำสุดเนี่ยเล็งตรงนี้ไว้เลย หน้าลูกกอล์ฟ แล้วตีลงไป มันก็จะเข้าลูกได้ ดีมากยิ่งขึ้น แล้ว เพื่อนๆบางคนที่ตีดีแล้วอยาก ให้มันซิ่งกว่าเดิมเล่นช็อตได้หลากหลายกว่าเดิมทำยังไงนะครับ สมมุติว่ามีต้นไม้ ขวางข้างหน้าเราต้องการตีเวจ ให้ลอยมากกว่าปกติ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะเลื่อนตำแหน่งบอลมาซ้าย แล้วก็ ถ้าจะเอาโด่งประมาณนึงก็ พยายามให้รู้สึกว่า low point มันอยู่ใกล้ๆลูกกอล์ฟ หรือว่าพอดีกับลูกกอล์ฟไปเลย หรือถ้าจะงัดจริงๆ ให้มันโด่งมากๆจริงๆให้รู้สึกว่า จุดต่ำสุดเนี่ยถอยมาจากลูกกอล์ฟประมาณสักนิ้วหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้บอลที่โด่งมากๆ เสยขึ้นฟ้าไปเลย ต้องขออภัยที่ ไม่ได้ถ่ายจากอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะแสงมันจะย้อนมันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับก็ยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือสำหรับเวจ ทีนี้ เราจะไปกันต่อที่ เหล็กกลางบ้างเดี๋ยวผมไปเอาเหล็ก7มานะครับ พอเป็นเหล็ก7เหล็กกลาง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่า คราวนี้ ball position ตำแหน่งบอลมันจะมีอยู่กลางเท้าแล้ว นะ ถ้าจะให้ดีพยายามเวลาเข้าบอล set up ผมอยากให้ขาชิดแบบนี้ก่อนนะครับทำให้ชินเป็นนิสัยเราจะได้วางตำแหน่งบอลได้เหมือนเดิมลูกที่ออกไปมันจะได้คล้ายๆเดิมแล้วเราจะได้จำ ทั้ง flight ball แล้วก็วิธีการตีเราได้อย่างแม่นยำนะครับขาชิดแยกขา จุดต่ำสุด ของเหล็กกลาง ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าควรอยู่หน้าลูกกอล์ฟ สักเล็กน้อย ผมว่าประมาณสัก2 นิ้วกำลังสวยนะครับคือไม้มันต้องโดนลูกก่อน แล้วก็ลงไปต่ำ หน้าลูกกอล์ฟ2 นิ้ว นะ ลองตีดู อันนี้เอาแบบช็อต basic ก่อนนะ เล็งหน้าลูกกอล์ฟไปเลยให้ไม้ลงไป2 นิ้ว แน่น นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ตอนตีเวจผม แนะนำเรื่องการตี จุดต่ำสุดอยู่หลังลูกแล้วให้ลูกโด่งใช่ไหมครับ ทีนี้ พอมาเหล็ก7เดี๋ยวผมจะแนะนำการตีจุดต่ำสุดอยู่หน้าลูกเยอะกว่าเดิม เพื่อเล่นลูกต่ำ จริงๆ feeling เนี้ย มันเอาไปใช้งานจริงได้นะเวลาแข่งว่าพวกโปรเขาแข่งกันก็ หลายๆคนก็ทำแบบนี้นะครับ แค่เลื่อนตำแหน่งบอลมาด้านขวา ตัวก็อาจจะช่วย support อยู่หน้าลูกหน่อย เพื่อให้ตีมุมกดได้ง่ายขึ้นทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกื้อหนุนให้เราตี low point อยู่หน้าลูกเยอะๆนะครับแล้วก็จินตนาการว่าผมจะจินตนาการว่าไม้ต่ำสุดตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตีไปเลย เราก็จะได้บอล stinger ครับ บอลที่ลูกฉีด หลบลมได้ หลบต้นไม้สูงได้ มันก็จะมีประโยชน์ในทางตรงกันข้ามถ้าเราจะเอาลูกโด่ง เพื่อนๆก็ เอาบอลไว้ซ้ายหน่อยแล้วก็ กะตีให้จุดต่ำสุดของลูกกอล์ฟเนี่ยของไม้กอล์ฟเราเนี่ยโทษที มันอยู่หลังลูกนิดนึงก็จะได้บอลลอยแล้วแค่นั้นเองนะครับบางคนเอาบอลไว้ขวาละตัวก็อยู่ข้างหน้าแล้ว ไม่พุ่ง เพราะว่า จุดต่ำสุด ของเพื่อนๆบางคนมันยังไม่ได้อยู่หน้าลูกมันยังอยู่พอดีลูกหรือว่าอยู่หลังลูกอยู่บอลมันก็ยังไม่พุ่งนะครับถ้าจุดต่ำสุดอยู่หลังลูกเนี่ยมันก็จะงัดบอลขึ้นไป ลักษณะนี้เพราะฉะนั้น low point คือ องค์ประกอบที่สำคัญ ที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณได้ flight บอลตามที่ต้องการได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดู fairway wood กัน ทีนี้เวลาเราตีแฟร์เวย์ เหตุผลหลักๆที่เราต้องเอาลูกไว้ซ้าย ค่อนมาด้านซ้ายตรงเนี้ยเกือบจะถึง driver เนี่ย มันเป็นเพราะว่า เราต้องการให้จุดต่ำสุดของไม้กอล์ฟเนี่ย มันอยู่ใกล้ลูกมากๆนะครับ อยู่ใกล้ลูกมากๆถ้าจะเอาให้ perfect เลย attack angle ที่ออกมาถ้ามีเครื่องวัดนะ มันจะประมาณ0 -1 เต็มที่ -1.5 ประมาณนี้จะได้การเข้าบอลของแฟร์เวย์ที่ดีที่สุดนะแต่ถ้าเราไม่มีเครื่องไม่ต้องซีเรียสครับ ตีลงไปให้รู้สึกว่าจุดต่ำสุด มันอยู่ตรงลูกกอล์ฟตรงตูดลูกกอล์ฟฝั่งขวาเนี่ย พอดีนะครับ ลองดูนะ อันนี้เอาช็อต basic ก่อนนะ จุดต่ำสุดอยู่ตรงตูดลูกกอล์ฟพอดีนะ แน่นมากนะครับ ก็จะได้ flight บอลที่เหมาะสมสำหรับ fairway wood มันก็จะไม่ได้ ลอยมากเพราะว่าของผมมันเป็นแฟร์เวย์3นะครับก็จะออกไปแบบฉีดๆหน่อย มันก็เหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากได้ บอลที่โด่ง ก็เลื่อนจุด ต่ำสุด มาข้างหลังอีกสักนิ้วนึง นะครับแล้วก็ตีเหมือนเดิม บอลมันก็โด่งแล้ว ไม่จำเป็นต้องเลื่อนตำแหน่งบอลไปซ้ายเยอะนะครับสำหรับ fairway wood เพราะว่า มันอาจจะทำให้เราตีเสยมากเกินไปลูกมันก็ top มันก็ไม่ลอยนะครับปรับแค่ จุดต่ำสุดของลูก ของไม้กอล์ฟชอบพูดผิดเป็นหลังลูกที่เลยวะ อยู่ด้านหลัง ลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับนิดหน่อย ก็ได้บอลโด่งแล้ว แล้วท่านี้ มาดู driver กันเพื่อนๆ driver นี่ทีเด็ดเลย driver ลูกกอล์ฟอยู่ไหนเพื่อนๆส้นเท้าซ้ายถูกไหมครับ หนึ่งเราลูกบอลไว้ส้นเท้าซ้าย เรามีการทิ้วตัว เอียงตัวไปด้านขวาเล็กน้อย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เวลาตีมันเกิดจุดต่ำสุดของลูกก่อนถึงลูกกอล์ฟ ผมว่าถ้าเหมาะสมที่สุดนะ ประมาณ 5-6 นิ้วกำลังสวย ไม้มันจะมาต่ำสุดตรงนี้ แล้วก็จะไปเสยขึ้นไปที่ลูกพอดี นะครับสำหรับคนที่มีอาการตี driver แล้วก็ โดนใต้ลูกอะ รอยด้านบนเป็นกระดองเงี้ย ส่วนใหญ่เลยนะ มันมาจาก จุด low point จุดต่ำสุดของไม้กอล์ฟเนี่ย มันใกล้ลูกเกินไป นะครับ มันเลยเกิดอาการตีกด hit down เหมือนเหล็ก บางคนซ้อมเหล็กเยอะแค่นั้นเองครับ เพื่อนๆลองจินตนาการให้ไม้มันต่ำสุด หลังลูกถอยออกมานะ แล้วลองตีเบาๆดูก่อน บอลอยู่ส้นเท้าซ้ายใช่ไหม เอียงตัว แล้วก็ผมจะกะให้ไม้มันต่ำสุดตรงนี้ เดี๋ยวไม้มันจะลอยเสยเข้าไปโดนลูกเอง นี่ตีเบาๆ นะ low point สวยแล้วก็ feeling ที่ไม้กอล์ฟโดนลูกคือ feeling เสยนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ลองทำดูแล้ว มันยังไม่เสย ก็ ลองจินตนาการถอยหลังมาอีก บางคนอาจจะต้องรู้สึก ลงห่างลูกเป็นฟุตเลย หรือฟุตครึ่งด้วยซ้ำ แถวนี้เลยนะครับ ถึงจะ รู้สึกว่าตีเสยขึ้นไปได้ และในทางกลับกันครับเพื่อน ถ้าใครที่ตีลงไปแล้วเนี่ย มันโดนหัวลูกรู้สึกว่ามันเสยมากเกินไป แสดงว่าจุดต่ำสุดของลูกกอล์ฟ ของไม้กอล์ฟ มันอยู่ห่างลูกมากเกินไป ก็ขยับ low point เข้ามาให้ใกล้ลูกมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆขยับถอยเข้ามาถอยเข้าถอยออก หาจุดที่เหมาะสมสำหรับเรานะครับ อันนี้มันแล้วแต่คน เพื่อนๆต้องลองไปฝึก หากันดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ low point ซึ่งผมพยายามย่อยให้มันเข้าใจง่ายๆนะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ถ้าสนใจอยากจะมาเรียนกอล์ฟที่ My Swing ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ แล้วมีแอดมินคอยตอบนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของผมนะครับ PRGR ไดยาคอปแล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าอยากรู้อยากทราบอะไรที่เกี่ยวกับวงสวิงของเรากีฬากอล์ฟทั้งหมดเลยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลย และคลิปไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ